สวัสดีค่ะ โอ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงเด้นี่ แต่ละมื้อแต่ละเดย์บ่มีหยังดอกค่ะ นั่งเฝ้าผู้ป่วย นั่งเฝ้าผู้เฒ่าติดเตียงค่ะ ก็คือไม่อะไรมากเด้อ นี่คุณแม่นะคะ อายุเยอะแล้วเนี่ย สาวน้อยนะคะ <laughs> นะคะ ก็ดูแลนะคะ ท่านไปไหนไม่ได้เนาะ ติดเตียงแหม กะเขามาติดเตียงก็เข้าใจเนาะ ลุกไปไหนไม่ได้ ก็คือเราจะต้องดูแลทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้อนข้าว ป้อนน้ำ เปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรต่างๆ นี่นะคะ เนี่ย ดูนะ นี่คืออาหารเหลวสำหรับ อาหารเหลวที่สำหรับให้ทางสายยาง แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้แม่เราเจ็บใช่ไหม ก็ไม่อยากจะใส่สายยางทางฮูดัง เห็นไหม เขาเอาฮูดังนี่ใส่สายยางเข้ามานี่ในฮูดัง แล้วก็รองอาหารเข้ามานี่ค่ะ บางทีก็ใส่อาหารเข้ามาในฮูดังตรงนี้นะคะ แล้วมันก็สายยางก็จะถึงตรงนี้เลยเนาะ มันก็ง่ายเด้ คือมันง่ายสำหรับคนดูแล